สวัสดีค่ะน้องมิริน วันนี้พ่อมีหนังสือ เรื่อง ขนมครกค่ะ เรายังอยู่ในจักรวาลของอ่านอ่านอ่านนะคะ เรามาดู เรื่องราวของขนมครกกันดีกว่าว่า มีวิธีทำอย่างไร เพื่อนๆเขาจะช่วยกันทำขนมครกอย่างไร มีไอเดียอะไร มาอ่านกันในเล่มนี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรื่องขนมครก เรื่องโดยรพีพันธ์พัฒนาเวช เกื้อกมลนิยม ภาพกฤษณะ กาญจนาภา วชิราวรรณทับเสือ ตังเมช่วยแม่ขายของอยู่หน้าร้าน ต้าทำขนมครกมาให้กิน โอ้ อร่อยจัง แม่ชม ขายขนมครกกันไหม แตงโมชวน ต้าเตรียมแป้งกับกะทิ แตงโมรีบช่วย ตี้เตรียมเงินทอน ตังเมเตรียมป้าย แตงโมรีบมาช่วย ต้าทำขนมครก แตงโมรีบช่วย แป้งหกพรวด แตงโมไปช่วยตังเมเถอะ ต้าบอก ตังเมแคะขนมครก แตงโมรีบช่วย กล่องล้มครืน แตงโมไปช่วยตี้เถอะ ตังเมบอก ตี้ร้องขายขนมครก แตงโมรีบช่วย ขนมครกหล่นแผละ แตงโมไม่ต้องช่วยแล้ว ทุกคนบอก วันนี้ลูกค้าเยอะ ขนมครกไม่พอขาย ทำยังไงดีล่ะ ตังเมพูด ตี้กับต้าคิดออกแล้ว วันรุ่งขึ้น ชีวากับพาทีมาช่วย ชีวากับพาทีเตรียมของมาเพิ่ม วันนี้ลูกค้าน้อย ขนมครกเหลือเยอะแยะ ต้องทำยังไงดีล่ะ ตังเมพูด ตี้กับต้าคิดไม่ออก แต่แตงโมคิดออกแล้ว แตงโมรีบหยิบขนมครกอย่างคล่องแคล่ว แตงโมรีบปั่นจักรยานอย่างว่องไว ขนมครกร้อนๆมาแล้วจ้า แตงโมร้องขายเสียงดัง ใครๆก็ได้ยิน ใครๆก็ออกมาซื้อขนมครก ขนมครกกล่องละ20 บาทครับ แตงโมบอก แตงโมขายเก่ง ขนมครกหมดเกลี้ยง พรุ่งนี้มาช่วยกันอีกนะ เพื่อนๆบอก เป็นไงคะ เรื่องราวในเล่มนี้บอกอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ 1. ความถนัด เห็นไหมคะว่า แตงโมมีความถนัดทางด้านขี่จักรยานไหม เขาก็นำจักรยานไปขายขนมครก ตี้ เห็นไหม มีความสามารถในการทำอาหาร เขาก็ทำอาหารได้อย่างคล่องแคล่ว ก็เลยได้รับหน้าที่ในการทำอาหาร โอเค ก็หมดเวลาลงอีกแล้ว เดี๋ยวเล่มหน้าจะเป็นเรื่องอะไร คอยติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ